พระเอกซันพงศธรสุดทนเตรียมฟ้องเพจดังฟาดกลับถึงเพจดังที่ได้เอาตัวเองอะไปแขวน แล้วก็ตั้งคำถามอีกว่า คุณตื่นเช้ามาด่าคนเดิมๆ คุณไม่เบื่อหรืออย่างไร ล่าสุดเพจดังเพจนี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ค่ะ แล้วไม่กลัวซะด้วยนะคะ ที่พระเอกซันจะออกมาฟ้อง เรื่องราวมันเป็นยังไงเราจะมาอ่านให้ฟังคร่าวๆค่ะสำหรับพระเอกซันพงศธรที่หลายๆคนรู้จักดีในนามคู่จิ้นของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทอง หลังจากที่ได้เข้ามาซบไหล่เป็นคู่จิ้นของแพรวพราวแสงทองเนี่ย โอ้โห เกิดดราม่าสนั่นหวั่นไหวตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาคลิปเอารูปเก่าๆอะไรไปแขวนไปด่าไปว่าไปแซะนะคะ ทั้งๆที่เขานะหาเงินเลี้ยงครอบครัวของเขาเองค่ะทุกคน พระเอกซันก็ด้วยความที่ไม่เคยเจอดราม่าเยอะแยะขนาดนี้ พอมาเจอดราม่าด้วยความที่เป็นคนคนหนึ่งที่มีจิตใจเหมือนกันเป็นเด็กคนหนึ่งที่ทำมาหากินนะคะ เป็นลิเกมันผิดอะไรนะคะ ในประเด็นนี้ด้วยเนาะจะพามาฟังค่ะสำหรับโพสต์ของทางพระเอกซัน ก่อนอื่นถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าโพสต์คือยาวมากๆเลยค่ะ พระเอกซันเนี่ยพระเอกซันพงศธรเนี่ยได้มีการโพสต์ ในช่วงเช้าของวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ บอกว่าก่อนจะนิ่งกว่าจะมองข้ามไปก่อนนี้ขอพูดสักนิดนึงนะครับ จากใจเด็กคนหนึ่งที่ภาพการทำงานโตมาก็มีจิตใจระบายหน่อยเนาะถือว่าเป็นลูกหลานท่านและกันนะ บอกว่าเนี่ยก็ลิเกเนี่ยลิเกมันผิดอะไรในประเด็นนี้นะคะ ไม่ได้อะไรนะขอพูดในพื้นที่ของตนเอง กลายเป็นเรื่องขำไปเลยยอมรับว่าสร้างเพจแบบนี้คิดจะด่าคนนู้นคนนู้นคนนี้แล้วเนี่ย เข้าใจโพสต์นะ โพสต์หัวข้อให้คนมาด่า เข้าใจหาคำคือรู้ว่าไม่ชอบเข้าใจว่าเกลียด แต่ไม่เหนื่อยบ้างหรอ ไม่เหนื่อยบ้างหรือไง เช้าก็ต้องด่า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 คนเดิมเดิมเย็นก็ต้องด่าคนเดิมเดิมมีความสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยหรอ ได้เหรียญได้ไลค์ไม่ว่า ลงไปเลยผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ใช่ซุปตาขนาดนั้นนะคะ ลงไปคนมากดไลค์รัวๆ แต่อาจจะสะใจคุณได้กระแสช่วงที่ติดตามชีวิตฉายาว่า ซันแล้วก็บอกว่ารู้ว่าห้ามคนไม่ชอบไม่ได้ รู้ว่าห้ามคนเกลียดเราไม่ได้ มีไม่กี่เพจหรอกที่ลงทุกวันเอางี้มาฟังนะ พระเอกซันบอกว่าถ้าลงด่าเอาคลิปไปลงเนี่ยให้ใส่เครดิตเบอร์ติดต่องานให้ด้วยนะครับนะคะ สมมุติว่าคุณเชียร์ศิลปินคนไหนนะคะ ก็คือให้เครดิตเขาด้วยอธิบายตรงไปตรงมานะคะเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่หลังถ้าจะหารูปผมมาเปรียบเทียบหารูปเก่าๆหรือว่าการแสดงของผมมาน่ะ กรุณาเอาสิ่งที่มันดีๆมาเอารูปหล่อๆเอารูปดีๆมาเผื่อจะมีงานเพิ่มพระเอกซันก็พูดในเชิงแบบพูดเล่นไปด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่า จะด่าเขาก็ด่าไปไม่ว่าอ่ะถ้าทำมันน่ารักมากก็ถือว่าเป็นความคิดที่รักศิลปิน ค่ายที่ตัวเองเชียร์ได้ แต่อย่ามาแบบด้อยค่าคนอื่นนะคะ เอาตรงๆนะตอนนี้มันขำแรกๆอาจจะเครียดบั่นทอนใจ เข้าใจละตอนนี้ทำไรคิดเดอร์เพจเราสร้างมาจาก เราก็จบจากเราได้เช่นกัน ผมว่าทุกคนล้วนมีโซเชียลหมดแหละ คอมเมนต์อะไรก็อาจจะดูหัวข้อดีๆ ด่าไปละนึกถึงทีหลังด้วยอ้าวจริงไม่จริงผิดพลาดกันได้นะคะ รักนะขอโทษนะคะที่อาจจะดูไร้สาระหรือตลกไป แต่ผมว่าขอพื้นที่ตรงนี้เขียนลง สู้ๆนะท่านใดที่โดนบ่อยจะเข้าใจ คือเขาโพสต์ยาวมากก็ประมาณว่าเอาอะไรมาโพสต์ก็ให้เครดิตบ้างนะคะ หรือว่าทำอะไรนะก็ เพจคุณมันเติบโตมาด้วยเพราะตัวคุณเองมันอาจจะจบด้วยเพราะตัวคุณเองก็ได้เขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างเพจแต่ไม่เอาดีกว่าขนาดคุณเอาผมไปลงไม่ใส่เครดิตเลย อย่างไรก็คืออาชีพเดียวกันไม่ชอบก็ไม่ต้องเชียร์เขาประมาณนี้นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยผมก็พิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่อง ขยันว่าตัวเองเห็นใจผมเถอะอย่าบูลลี่ผมผมบูลลี่ตัวเองเรียบร้อยนะคะในการพิมพ์ที่ผ่านมานะคะพระเอกซันก็พิมพ์งงๆเลยนะคะพระเอกซัน เขาก็มีการมา morning มออะไรต่างๆนานาเขาบอกว่าเนี่ยคนที่หวังดีเอาไปโพสต์ได้เลยส่วนพี่เพจท่านใดที่ไม่ชอบตามนี้ละครับโพสต์นี้ถือว่า แคปลงแล้วก็กรุณาดูคอมเมนต์ก่อนนะครับแล้วก็ทุกเพจทุกสื่อที่จะลงผมจดลิขสิทธิ์ละโพสต์นี้ โพสต์อื่นแล้วก็โอเคนะครับคุณมาสิค่ะพี่น้องอ่านและห้ามด่ากวนตีนนะแค่เราต้องมีเงื่อนไขนะจ๊ะ พระเอกซันก็ร่ายยาวเลยค่ะทุกคนแล้วก็พอพระเอกซันเนี่ยได้มีการโพสต์ออกไปนะคะก็ได้มีการมาคอมเมนต์แปะ ขออนุญาตเอาให้ดูนะคะมาคอมเมนต์แปะ แปะเพจของบุคคลนี้นะคะที่ ไม่จบไม่สิ้นสักทีคอมเมนต์แตกแตนซะเหลือเกินค่ะทุกคน พระเอกซันบอกว่าพิมพ์ไปปวดแขนไป ไม่สู้อะไรกับแคปลงไปด่าได้ตังค์อ้าวเอาแค่นี้ละจะพยายามไม่โพสละแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยยกตัวอย่างเพจนี้เลยละกันครับว่าจะไม่แคปและดันไปเห็นโพสต์โชว์เลยแล้วกันสำหรับเพจนี้ฝากถึงพี่ๆศิลปินและแฟนคลับและมวลชน ลองดูนะ จริงไหมผมพูดหน่อยนิดนึง คือเพจเนี้ยก็คือเพจดราม่าจุดๆๆนะคะซึ่งเป็นเพจที่ชอบเอาพระเอกซันไปลงแล้วก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาเพราะเพจนี้ก็ได้มีการไปโพสต์ด้วยนะคะว่า ล่าสุดจะเอาเพจฉันไปฟ้องและประมาณนี้ก็คือไม่กลัวที่พระเอกซันจะไปฟ้อง พระเอกซันก็ไม่ได้ขู่ว่าจะฟ้องนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าการทำแบบนี้มันไม่ดีไม่น่ารักเท่าไหร่เขาก็จดลิขสิทธิ์ของเขานั่นแหละ โดยการเอาคลิปเขาไปโพสต์เอารูปเขาไปโพสต์เนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะ ทุกคนมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนั่นแหละทั้งๆที่คุณเอาไปโพสต์แล้ว มันไม่เกิดสิ่งดีๆกลับมานะมันเกิดแต่ โพสต์ออกไปก็เกิดแต่ดราม่าโพสต์ไปก็เกิดแต่ประเด็นลบๆออกมานะทุกคนมันก็เลยทำให้ มันเป็นกระแสขึ้นมาทำให้มันเกิดดราม่าทำให้คนที่เขาโดนเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเอาโพสต์ของทางพระเอกซันแปะไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาอะพิมพ์ยาวจริงๆ แต่จับประเด็นได้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คือการที่เอาคนอื่นไปด่าไปอะไรเนี่ยคุณไม่เหนื่อยหรือไงนะคะ การที่คุณเอาไปเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจคนอื่นนะคะ ในเรื่องต่างๆ นานา แล้วก็เพจเนี้ย เห็นบ่อยเช่นเดียวกันนะคะ ที่พยายามโพสต์แต่เรื่องดีๆ แต่ หาหัวข้อมาให้ทัวร์ลงอ่ะ get ไหมทุกคน โพสต์เรื่องดีนะ แต่หาหัวข้อมาให้ทัวร์ลงไม่เข้าใจจุดประสงค์เช่นเดียวกันนะคะ ว่าต้องการอะไรนะคะ ก็คือให้เข้าใจพระเอกซันด้วยเป็นกำลังใจสุดท้ายเนี่ยเขาก็แค่ต้องการเงินต้องการ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวแค่นั้นเองสุดท้ายชีวิตคนเรามันก็ต้องการแค่นี้นะคะทุกคนไม่ว่าเขาจะจิ้นกับใครจะมีกระแสไม่มีกระแส เราก็อยู่ใครอยู่มันค่ะเราอย่าไป เหยียบคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าไปคอยจู้จี้จุกจิกเขาเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำมาหากินแล้วเขาก็เพิ่ง มาเจอดราม่าอะไรที่เยอะแยะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่แปลกที่จะบางทีก็เขาออกมาไลฟ์สดบ้างบางทีก็ออกมาโพสต์บ้างนะคะ ต้องเข้าใจด้วยแล้วยิ่งเนี่ยพระเอกซันก็อายุแค่20ต้นๆเองนะคะ ด้วยความที่ว่า ยังไม่ถ้าพูดตามตรงคือ ยัง เด็กอยู่ทุกคนอายุ20ต้นๆก็ยังไม่โตขนาดนั้นนะคะ เข้าใจเขาด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พระเอกซันด้วยนะคะ